พวกวันนี้ก็อยู่กับออโต้ชาแนลอยู่กับ สวัสดีครับวันวันนี้วันนี้เราไปถ่ายคลิปนานแล้วนะน่ะ จะอยู่ที่โจทย์เงินเดือนครับผม แป๊บนึงครับมันบั๊กครับผม เป็นได้เหรอ ไปกับผมไปเลย โอเคเราเข้ามาเอ้เข้ามายังจ๋า วาดน้ำตกครับผมตอนนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของน้ำตกนะครับ อ่านี่ เราจะวาดน้ำตกอีกอันนึงก็ใส่เป็นสายรัว เพื่อนวาดของเพื่อนวาดหนังสวยก็สวย จะได้อึ้งไงไม่ใช่ไม่ขอโทษกับผมผมพูดกับคนอื่น ห้ามพูดว่าอะไรแน่นั้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเขาจะกวนใจนะ สวัสดีครับใครเนี่ย <laughs> นายน่ารักมากเลยชอบมาก นายบังหน้าจอฉันนะ อ่ะกระดิกดินสอด้วยมา เอานครเวลาจะหมดแล้วเอ็งไม่ได้วาดรูปเหรอ แย่ นครทำไงดีเราจะไม่ทันวาดว้าววาดไม่สวยซะด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ตัวใหม่ โอ้ยสวยมาก แมวดำแมวดำแมวดำแต่ว่า ต้องมี เราให้ยาหมองแล้วกันไม่ยายาหมองเราเคยเจอยังวะไม่เจอนะ ยาหมองสวย คนที่ คนที่ชอบเพนเซอร์ก็ดูหน่อยนะไม่เหมือน ได้ไหมครับผมตอนที่ผมถ่ายวันนี้วันนี้ครับผมไม่ได้ถ่ายวัน นี่คือคุณนักกรครับผมที่ลอยไปลอยมา สวัสดีครับ นี่มันห้องโหดคนโอดนี่หว่าใช่ใช่เพื่อนรักไม่ใช่ดิเพื่อน เอาให้เอง ห้องห้องนี้มีคนโหดมาก ในการวาดรูปครับผมไม่ใช่คนโหดแบบด่านะโอ้ย อย่าหมองตามด้วย สวัสดีครับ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 สไปเดอร์แมน สวัสดีครับสไปเดอร์แมน กดเลยโอเคครับผมจะให้ยาหมองแล้ว ครับ ละครเป็นไงบ้างครับ โอ้โห โอเคผมไม่ได้เล่นนะครับมันมีคนถ่ายคลิปนะครับ อาจจะมีคนออก ดูแล้วว่าน่าจะตัวเล็กนะมา ละครเราไปโจทย์อื่นต่อปะ อืมจะหลอดเอาโฆษณามาขอโทษทีนะครับผมน่ามีโฆษณา โอเคนะครับเห็นปะเราจะอยู่โจทย์เออดีนะ โอเคเราอยู่โจทย์กล้วยนะครับผม โอเคครับผมโอเคครับผมคนที่คอมเมนต์มาก็ พวกเราถ่ายคลิปไปอยู่นะครับผม พวกเราจะไม่ด่านะครับผม แต่ว่าแต่ว่า โอเคนะครับนี่คือกล้วยนะครับผมเราจะไม่เราจะไม่สนใจใครนะครับผมโอเคนะครับจะวัดนะครับ แล้วว่าเราต้องเปลี่ยนโจทย์ไหมเพราะโจทย์กล้วยมันเวลานานเนี่ยแบตเราก็จะหมดด้วยโอเคครับ โอเคครับโอเคครับ ไปที่เออ ถ้างั้นเราจะไปเจอที่กันที่ โจ ตลาดเรือคุมตาปิตะไม่ใช่ ดังนั้นเราจะไปอยู่โจทย์โจทย์เลยนะ เดี๋ยวเราสร้างโจทย์ดีกว่านะคะ นี่ครับเราจะเป็นคนสร้างนะครับผม โอเคนะครับ บางคนบอกว่าให้ให้วาดโจทย์โจทย์ที่ยากที่สุดได้เลยครับผม เต้นรำนะครับผมวาดยากที่สุดแล้วเรานครเราอยู่โจทย์เต้นรำนะ โอเค นี่มานะครับ เอาเลยครับผม เราจะวาดแบบที่โค้งใส่ เหมือนเต้นระบำไป นี่ตี เอาใส่นิดนึง นี่นครจริงนะ ว่าแบตจะหมดนะครับผม กดที่ลงคลิปแล้วครับ เดี๋ยวนะ แล้วเต้นรำวาดไงนะ วาดวาดไม่ได้ ได้ไม่ได้ ขานี่ขานี่ นี่ครับผม อยากให้วาดโจทย์เลย วาดได้นะผมวาดไม่หมด นครรีบเรารีบนะต่อไปจะเป็นคลิปละ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เรามาถ่าย ครับผม จบครับผม ใครบอกว่ามันจบมันว่าใครถ่ายคลิปน้อยจังก็ขออภัยเลยนะ เพราะแบบผมมันหมดจริงผมไปสอนเด็กนักเรียนมา ใช่ไหมนักกัน เราไปสอนเด็ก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 มา ถ้าเกิดใครอยากจะใครอยากจะมาสมัครก็สมัครได้นะ มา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 คุยในใน YouTube นะครับผม Facebook ครับผม ถ้าใครอยากเรียนก็เรียนได้นะ เรียนถึงหกโมงเย็นนะครับผม ถ้าใครถ้าใครเก่ง ผมรักคนที่เก่งมากครับผมไม่รักคนที่ร้ายนะครับผม นะครับผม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 ชอบผมไม่ใช่ว่าผมเกลียดนะไม่ใช่นะครับผมเขาเขาชอบมาด่าบางคนอาจจะด่าบางคนอาจจะไม่ด่านะครับ ตอนนี้ครับต้องการอีกยี่ ยี่สิบสี่คนครับใครจะรีบมาใครจะมาก็รีบมาเลยครับ ใครจะใครจะรีบถ้าตอนนี้ผมต้องตอนนี้ทุกคน มีวิญญาณมาวิญญาณที่กำลังยิ้มแล้วก็มาแล้วก็มามาโผล่หน้าฉัน ใครใครคือวิญญาณที่ผม ไม่ใช่เราเอาโอ้โหดีกว่าได้แค่ค่ะ <laughs> เอ็งว่ายังมันก็เก๋เลย ว่าเอ็งให้เราดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นน้อยใจ อุ้ยการ์ตูนแคทน่ารักจัง โอเคครับบ๊ายบายทุกคน แล้วก็ แล้วก็เราไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันดีกว่า